ท้ายบันเทิงวันนี้กันที่ปรากฏการณ์ The Voice Season
ใช่แล้วค่ะ
4 ไม่น่าเชื่อว่าคนจะแห่แหนกันมาสมัครออดิชั่นมากขนาดนี้
มากนะคะมากถึงขนาดที่ว่า เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยออดิชั่นเฉพาะภาคกลางที่กรุงเทพนะคะคนมาสมัครเกือบหมื่นคนนะคะอีกไม่กี่คนครบหมื่นแล้วนะคะซึ่งเขาบอกว่าการสมัครภาคกลางเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยมากกว่าผู้สมัครทั่วประเทศของซีซั่นที่ผ่านมาอีกนะคะหลายๆคนก็ รู้สึกเสียอกเสียใจกันว่าอาจจะแบบว่ามาสมัครไม่ทันไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเราจะมีออดิชั่นเพิ่มอีก2ภาคคือภาคเหนือเนี่ยที่เชียงใหม่ในวันที่19มิถุนายนนะคะส่วนภาคใต้ที่ภูเก็ตนะคะในวันที่27มิถุนายนนะคะให้มาสมัครกันนะคะ
ตอนเมื่อวันพฤหัสเห็นรุ่นพี่ๆก็ไปให้กำลังใจน้องๆ
ใช่ค่ะ
ความจริงไปเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยเห็นว่ามีบิวก็ไปหนุ่มก็ไปอีเมจก็ไป
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
นี่ฮะ เป็นภาพที่ดีนะฮะไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเขาจะเปิดรับกันต่อเนื่องเลยนะน้องใหม่
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วค่ะอีก2ครั้งนะคะก็คือภาคเหนือกับภาคใต้นะคะวันที่19และ27มิถุนายนห้ามพลาดนะคะคราวนี้
เอาละครับท่านผู้ชมฮะ